ครับวันนี้ก็รวมตัวเฉพาะกิจนะครับ อยู่ที่โรงเรียน ร้างนะครับ ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ตอนนี้ก็ มีมาหลายคนหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ เพื่อลดความน่ากลัวลงไปนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาสถานที่แบบนี้นะโอเคบนนะครับ
ทำหนัง
เดี๋ยวยังไงก็มีหลายรายการแล้วนะที่เข้ามาถ่ายที่เนี่ยเนาะ
เราบอก เรา ที่นี่เป็นโรงเรียนร้างเก่า แห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
ครับ
แล้วก็มีชื่อเสียงทั้งด้านที่แบบ ความน่ากลัวอยู่ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยข้อมูลในส่วนที่บางคนก็ยังไม่รู้ว่าสถานที่นี้เป็นมายังไงด้วยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ไปขออนุญาตทางวัด เรียบร้อยแล้วว่าสามารถที่จะเข้ามาถ่ายทำรายการได้ เราก็เลยเข้ามาดูพื้นที่ก่อนว่าเผื่อจะมีอันตรายอะไรมากมากไหมจะได้ save ตัวกันทัน
เข้ามาดูก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้นะแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาอีกทีหนึ่งคือตอนกลางคืน
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันทีก็ตอนค่ำเลยครับ
นะครับ ครับไป
ไป ก็ อ่ะตอนนี้เรา
ครับวันนี้ก็
ได้เวลาแล้ว
ใช่เป็นเวลาดึกพอสมควรแล้ววันนี้
เดี๋ยวเราจะ เข้าไปข้างในเลยดีกว่าครับไม่ให้เสียเวลาเนาะไปตามเลยดีกว่าครับ
รถไฟมา นี่นะครับ
เข้าที่เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในก่อนนะครับมันจะค่อนข้างที่จะ ชื้นนิดนึงนะ
ข้างล่างที่มองนี่คือ จะเป็นขยะส่วนใหญ่นะพี่
เดี๋ยวเรา ทำการดู บรรยากาศภายในก่อนนะครับว่า ก่อนหน้าที่เรามาเนี่ยมันฝนตกนะ อาจจะมีแฉะบ้างอะไรบ้างก็ ส่วนที่เราเห็นเนี่ยถามจากคนพื้นที่ก็เหมือนกับว่าเขาก็เอาของเก่ามาเก็บไว้ที่นี่แหละ ก็มีทางขึ้นซ้ายและขวา ดูจากซากอาคารแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปทางไหนกันก่อนดี
เราทางนี้มันก็มีทางขึ้นนะพี่เท่าที่ผมดูอ่ะ ตรงนี้ก็มีทางขึ้นผมว่าขึ้นฝั่งขวาดีกว่า
ขึ้นฝั่งขวา
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะ
นำ
เข้าห้องนี้ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวนะครับ ก็ในห้องนี้ ระวังนิดนึงเนาะ
ครับ
เรื่องของ สัตว์มีพิษ อาจจะหนีน้ำขึ้นมาเนี่ย
อืม
หนีน้ำ อันตรายอยู่เหมือนกันนะ
ครับ ก็ห้องนี้ก็เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าก็สกปรกอยู่นะ
เดิมทีด้วยเป็น
อืม
โรงเรียนเก่าโรงเรียนร้างเก่า
นี่มีสุคูณให้ดูด้วยพี่
ส่วนรายละเอียดคร่าวๆบางคนอาจจะ เคยดูในอินเทอร์เน็ตหรือจากทางช่องอื่นเนี่ย มาบ้างแล้วแต่เราได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจากคนในพื้นที่มาอีกตอนนี้ผมจะยังไม่พูดถึงนะแต่จะให้เก็บภาพบรรยากาศของภายในดูก่อน
อืม อืม
แล้ว เราจะขึ้นชั้น2แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับอ่ะเก็บภาพบรรยากาศดูก่อนแล้วกัน
ไป นี่ทางเดินขึ้นชั้นสองนะครับ
ครับ
นี่นะครับมีถึง3ชั้นเลยนะพี่
ก็เนื่องด้วยอาคาร
อันนี้เป็นบริเวณชั้นสองนะครับ เดี๋ยวดูห้องแรกก่อนเลย
คือ พื้นเป็นพื้นไม้อ่ะ ค่อยๆเข้า
เป็นไม้นะครับ
มันจะกล้องนิดนึงนะ โอ้ น้องแชมป์ ดูบนฝ้า ผุมากนะ
อืม
ที่นี่อายุคร่าวๆน่าจะมากกว่า 40-50 ปีนะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะใช้ห้องนี้
มันได้เหรอพี่เพราะว่าพื้นมัน
เราอาจจะอยู่กัน ส่วนหนึ่ง
อืม อ่ะ ตรงเนี้ยผุหมดเลยพี่ ระวังแค่นั้นเองเพราะตรงมันมีพื้นที่มันผุอยู่อะ
เนื่องจากมาหลายปีแล้วแล้วก็
ใช่สภาพเก่าตามไอ้นี่ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปห้องถัดไปต่อดีกว่า
ครับ
เมื่อกี้เรามาจากไหนวะ นี่น่าจะเป็น ห้องตรงกลางของตึกที่เรา ถ้ามองจากด้านหน้าคือช่วงกลางของอาคารเรียน
อย่าเพิ่งเข้ามาทีเดียวนะ
ก็ค่อยๆระวังระวังพื้น ที่เรา ถ้ามองจากด้านหน้าคือเนี่ยช่วงกลางของอาคารเรียน
อย่าเพิ่งเข้ามาทีเดียวนะ
ก็ค่อยๆระวังเนาะพื้นไม้ระวังพื้น
ไม้ลั่นไม้ลั่น
มีรูปภาพ
อือฮึ
ลองเข้าไปซูมดูกัน
อันนี้คือรูปภาพของเจ้าของที่นี่นะครับ ทำไมถึงได้ครับน้องแชมป์ ก็คนที่พื้นที่เนี่ยเขาบอกไว้พี่ ว่าเขายังมีรูปภาพของเจ้าของที่นี่อยู่
อ๋อ
นะครับซึ่งเขายังเอาตั้งไว้ที่นี่อยู่คือเขาเป็นเจ้าของอ่ะพี่
งั้นแสดงว่าหลายๆคนก็คือเข้าใจผิดบางคนยังเข้าใจผิดว่า เป็นรูป
คือเอาง่ายๆเลยคนที่เขาสร้างเนี่ย ในเมื่อตอนที่เขาสร้างตอนนั้นน่ะ เขาก็ มีรูปของคนที่สร้างเลยถูกไหมพี่
อืม
เขาก็เอามาเก็บไว้ที่นี่เลยตั้งแต่แรกเลยตอนที่โรงเรียนยังมีเด็กนักเรียนมาเรียนอยู่ครับ
ยังเป็นขาวดำอยู่เลยนะ
ใช่ก็มันเก่าแล้วพี่
เก่ามาก
ใช่ เนี่ยเดินมันจะไอ้นี่หน่อย
เนี่ยน้องแชมป์ลองไปมุมนู้นเนี่ยที่พื้น
โอ้ผุด้วย
ถูกยังไงก็ระวังนิดนึง
เดี๋ยวลองนะเปิด เนี่ยผุมาแล้วครับผม นี่ก็มีรูปนะพี่
งั้นเดี๋ยว เราไปห้องพักต่อดีกว่า
อ่ะอันนี้คือ มาอีกด้านหนึ่งนะครับฝั่งนี้มันจะเดินไม่ได้นะพี่
เนื่องจากว่าไม้ พื้น ได้ถูกรื้อถอนไปหมดแล้ว
อ๋ออันนี้เขารื้อถอนหมดเลยนะ
ระวังนะ
เนี่ยเดินนะต้องระวังอ่ะ
ห้องนี้เราก็เข้าไปสำรวจไม่ได้นะ
ครับมันมีกระดานดำอยู่
เมื่อกี้ทางขึ้นอีกชั้นหนึ่งจะอยู่ทางนู้นหรือเปล่า
อ๋อ ใช่อีกชั้นหนึ่งจะอยู่ทางนู้นอันนี้คือมาฝั่งนี้แล้วจะเป็นแบบนี้อ่ะพี่
อันนี้คือลง ไปงั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นทางนู้น
อ่ะ
หลบ อ๋อใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้น เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้น3กัน
อ่ะไป
ขึ้นชั้น3กันดีกว่า
ไป
ทางมันจะแคบนิดนึงนะ
ครับ
ก็ระวังกันหน่อย ทางแคบมาก
อันนี้ชั้นบนสุดนะครับ
ชั้นนี้ก็คงจะเป็น ไม่น่าจะใช่ห้องเรียนเนาะน่าจะเป็น
อืม
เหมือนเตรียมทำสักอย่างเพื่อเป็นห้องอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
อ่า
แต่คงจะยังไม่เสร็จดี ก็เป็นห้องพัก หรือเปล่าไม่แน่ใจ ห้องไม่กว้างมาก
เฮ้ยแต่ห้องนี้อบนะ
ไม่มีอากาศถ่ายเทก็ดู
เออมันไม่มีอากาศเนี่ย
เป็นกระจกทึบ
อืม แต่ข้างบนนี้ก็ไม่ดูรกเท่าไหร่นะพี่
อาจจะเพราะฝนตกด้วยหรือเปล่า
อืม
ฝนตกก่อนหน้านี้ที่เรามาเนี่ย อ่ะเดี๋ยว เท่าที่ดูสำรวจทั้งหมด3ชั้นก็ตามอายุนะครับ มัน ทรุดโทรม เดี๋ยวเราจะ มาพูดถึงประวัติที่เราได้รับฟังจากคนท้องที่แล้วก็ที่เราได้รับรู้มาจากทางสื่อโซเชียลแล้วมาดูกันครับว่าที่เนี่ยมันเป็นยังไง นี่เท่ากับว่าเราสำรวจเสร็จ
เห่าเห่า
อ๋อไม่มีอะไร เดิมที เราจะอยู่ชั้น2กันแต่ด้วยชั้น2เนี่ยสภาพคือมันเป็นพื้นไม้ใช่ไหมช่างแทบ มันอันตราย ก็เลยคิดว่าจะมา ได้ยินข้อมูลจากทางประวัติที่นี่หรืออะไรแล้วแต่เนี่ยเลยเลือกที่จะคุยชั้น3ดีกว่าเนื่องจากว่ามันปลอดภัยนิดนึง
อืม
อันนี้เอาเรื่องไหนก่อน เอาประวัติที่เราได้ยินตามโซเชียลก่อนไหม
เอา เอาประวัติที่เราได้ยินตามโซเชียลก่อนพี่
โซเชียลเหรอ
อืม
น้องแชมป์ได้ยินมาประมาณไหน
ก็ที่เคยได้ยินมานะ อย่างเช่นที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับร้างเพราะว่ามีเด็กตายอันนี้คือที่ผมเคยได้ยินมานะ
ตามโซเชียลตามโซเชียล
ร้างคือมีเด็กตายแล้วทำให้ มีเกิดความเฮี้ยนหรืออะไรเงี้ยแล้วคนที่นี่ก็อยู่กันไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ทำให้ปล่อยให้โรงเรียนร้างอะไรเงี้ยฮะ
แล้วก็ที่เพิ่มเติมนะจากคลิปรายการอื่นที่มาทำ
อ่าฮะ
ก็จะบอกส่วนหนึ่งว่า มันเดิมเป็นป่าช้าใกล้ๆด้วยหรือสถานที่ตั้งตรงนี้
อ่า
ทับป่าช้าเก่า
ใช่สร้างทับป่าช้าอืม
สร้างทับป่าช้า
อืม
แล้วก็เรื่องของเด็ก
อือฮึ
อีกอันนี้ข้อมูลในโซเชียล
ครับ
ถามว่าจริงไหมเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เราจะมา อัด ตรงนี้กันนะก็ได้ไปถาม คนในพื้นที่
อือฮึ
หรือบุคคลที่เคยสัมผัสอยู่ที่นี้
อืม
ท่านก็ให้ความเห็นที่มันเป็นจริงอยู่ประมาณเรื่องอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกที่เป็นเรื่องจริงก็คือเดิมทีเนี่ยมันเป็นพื้นที่เก่าของก่อนสร้างอาคาร เป็นป่าช้าจริง แล้วยังไม่ได้ทำการล้างป่าช้า
อืม
ซึ่งก่อนที่เราเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นโกรธเก็บกระดูกเนี่ยอยู่ข้างๆเยอะเลย
เยอะเลยอ่ะเรียงไว้อืม
อันนั้นก็ยังพอบ่งบอกได้ใช่ไหมว่า ถ้าเกิดเราจะเจอหมายถึงคนพื้นที่เจอก็เราก็ไม่ฟันธงว่าเจออะไร
อ่า
ส่วนเรื่องของ ที่ดังหน่อย เด็กนักเรียนผู้หญิง
อ่าฮะ
อันนี้ก็ได้จากคนหนึ่งเขาก็มายืนยันเพิ่มเติมอีกประมาณว่า เด็กนักเรียนใช่ไหม
ใช่
เออยังไงนะพี่
ว่ามีเด็กนักเรียนตายอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็ มาอยู่ที่นี่
อ่าใช่
แล้วคนที่นี่ก็ได้เจอ
แต่ อ่า
ซึ่งเรื่องมันก็ไม่ได้เกิดแบบว่าไม่นานมันเกิดมานานสักระยะหนึ่งแล้วก็เล่าส่งกันมา เล่าส่งกันมาว่า เมื่อกี้ที่พี่เขาบอก
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยตอนที่สมัยเขายังเรียนอยู่อ่ะเขาก็มาเรียนปกติแล้วตอนนี้เวลาพักกลางวันเนี่ย คนนักเรียนทั้งหมดเนี่ยเขาจะย้ายไปกินอาหารที่ โรงเรียนเก่า ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนเราก็คิดว่าเป็นโรงเรียนเก่าแต่มันเป็นโรงเรียนใหม่ ในโรงเรียนใหม่นะที่นี้คือ40-50 ปีแล้วนะถ้าโรงเรียนเก่าของเขาเนี่ยคือ100 ปีขึ้น
ก็คือทางเข้า
เอ้ยคือปีเนี้ยคือเข้าปีที่100
จากทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้
ใช่จากทางเข้าที่เราเข้ามาแล้วตอนเนี้ยพอเด็กนักเรียนเนี่ยไปทานอาหารที่นู่นหมดก็เหลือครู
เหลือครู
แต่เขาไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าครูอะไรเขาทานอาหารก็คือทานที่อาคารเนี้ย
อ่าอ่า อ่า
คนเดียว
อ่า
แล้วก็เกิดระหว่างที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงคนเดินได้ยินเสียงเด็กร้อง
อ่า
ก็ทำให้ครูคนเนี้ยเขาอยู่ที่นี่ไม่ได้ ทำให้ครูคนเนี้ยเขาอยู่ที่นี่ไม่ได้ก็เกิดเป็นแบบว่าเรื่องราวแบบ
ซึ่ง
ที่เขาเล่าขานกันมาว่ามีความเฮี้ยนอะไรเงี้ย
ซึ่งคนพื้นที่ที่พี่ก็ไปถามมาก็ให้ข้อมูลได้ตรงกันคิดว่าเรื่องนี้ น่าจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็จากรายการดังรายการหนึ่งเข้ามาที่สัมผัสได้ก็บอกเหมือนกัน
อืม
คราวนี้พอเราไปถามจากอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือได้ด้วยเหมือนกันกับอีกประวัติที่เนี้ยว่าทำไมอยู่ๆถึงร้าง
อืม
เหตุผลหนึ่งเลยเข้าใจได้ง่ายมากเนื่องจากว่าที่น้องแชมป์เอ่ยว่าด้านนอก เป็นโรงเรียนที่สร้างมาก่อน
อ่า
อายุมากกว่า
ใช่
อันนี้คือสร้างทีหลังเพื่อต้องการให้เด็กกลุ่มที่โตขึ้นย้ายมาเรียนที่นี่
ใช่ ใช่ปห้าถึงปหก
ป .5 ถึงป .6
ให้มาเรียนที่นี่เพื่อแบ่งจากทางนู้นมาอ่า
อืม ใช่แล้วคราวนี้เนื่องด้วยเด็กที่พอ เริ่มโตขึ้นก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะมาเรียนที่ตรงนี้แต่กลับไปเรียนที่นอกเมือง
อืม ใช่
พอเรียนนอกเมืองขึ้นตรงนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะไปต่อได้
อือฮึ
ก็เลยต้องถูกปล่อยให้ ทิ้งร้างแบบนี้เกิดขึ้น
อืม
อันนี้คือเหตุผลที่ จากคนพื้นที่แล้วก็เชื่อว่ายังไม่มีช่องไหนเขาบอกอธิบาย อันนี้ เป็นสองกรณีนะให้ศึกษายังไม่ต้องเชื่อคำพูด อันนี้ผมถามจากคนละแวกใกล้เคียงคนพื้นที่ให้ข้อมูลมา
อืม อืม
ประมาณนี้เหมือนกัน
ครับคนที่เขาเกิดที่นี่อะฮะ
เกิดที่นี่แล้วก็เคยได้เรียนที่ตึกแห่งนี้ด้วย
อืม ได้เรียนที่ตึกแห่งนี้ด้วย
งั้นในส่วนของวันนี้เราคงจะทำการ ตั้งภาพหรือ ได้ไม่มากนักเนื่องด้วยสถานการณ์เนี่ยผมยังใส่แมสอยู่เลย
ใช่ครับ
<laughs> เราก็ มาเก็บภาพบรรยากาศคร่าวๆให้ตามนี้แล้วกัน
อืม
ช่องนี้ ทำร่วมน้องแชมป์เป็นคนถือกล้องอยู่นะครับ
ครับคือผมเนี่ยเจ้าของช่องครับที่ถือกล้องนะครับผม
<laughs> แล้วก็วันนี้พา บางคนที่เคยกดติดตามเราแล้วก็รู้จักกันส่วนหนึ่งขอมาด้วย
นี่ฮะ ครับ
ก็ ขออนุญาตเนาะนิดนึง
นี่ฮะ
ก็อยากมาสัมผัสด้วยเพราะว่าเคยเกิดคำถามว่าเฮ้ยมันน่ากลัวจริงไหมอะไรไหมคือเราบอกเลยว่า
อืม
ถ้าเราไป สถานที่ที่คนมีบ้านคนดีกว่า
อืม
บ้านคนมีเจ้าบ้านอยู่ถ้าเราไปโวยวายไปรบกวนเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แน่นอน เขาก็ต้องมี feedback กลับมาแต่เรามาคือเรามาสำรวจสถานที่ร้าง
อืม อืม
สถานที่คือซึ่งเคยมีประวัติ
อ่า
เราก็ขออนุญาตเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
แล้วก็ทำ นำเสนออีกมุมมองหนึ่งดีกว่า
อืม
ก็เลยอยากให้เขามาสัมผัสและได้เห็นด้วย
อืมอืม แต่สำหรับทีมของเราเนี่ยปกติคือเราก็จะไปกันอยู่ 4-5 คนประมาณนี้
อ่าฮะ
ทีมของเราเนี่ยที่ปกติที่ไปเนี่ยอันนี้คือเราพาคนที่เขาไม่เคยมาลองสัมผัสมาลองสัมผัส
อยากเห็นพันธกับใช่ใช่ใช่
บรรยากาศกับสถานที่แบบนี้บ้างแค่นั้นเอง
พอ แล้ววันนี้ ส่วนตัวแล้ว คลิปที่เราจะมาที่เนี่ยคือแพลนที่เราตั้งใจจะมากันอยู่ก่อน
ก็คือตอนแรกเลยอ่ะ ผมเห็นคนอื่นเขาก็มีมาทำที่นี่เหมือนกันถูกไหมฮะสถานที่แบบนี้นะ แล้วเราก็เลยสนใจก็เลยอยากลองมาดูบ้างว่าเป็นยังไงอ่ะ
แล้วแชมป์คิดว่าที่นี่เป็นยังไง
ที่นี่เป็นยังไงเหรอผมว่าไม่น่ากลัวหรอกนะ
อืม
ก็อยู่คือมันก็อาจจะรกหรือว่ามืดอะไรเป็นเรื่องปกติครับผม
อ่า ก็แล้วแต่คนนะ
เพราะแล้วแต่คนอันนี้คือแล้วแต่คนนะแต่ผมว่ามันอยู่ใกล้ชิดกับพระแล้วก็ชุมชนด้วย
อ่า
ไม่หรอกวันนี้มาเยอะ
อืม
มันมา หรือว่าอาจจะมาเยอะเลยเนาะผมว่านะ แต่ถ้าลองมาสักสองคนดิ
อืม
จากทีมงานพี่ว่าถ้าเกิดลองเดินลองปล่อยเดินทั้งสองคนเนี่ย
ถ้าลองมาสักสองคนดิเหมือนหนที่แล้วผมเนี่ยผมไปกับเบิร์ดนะครับคนเนี้ยเนี่ยป่าช้าสองคนครับตอนตีหนึ่ง
ลอง นี่ลองปล่อยเดินทีละสองคนเนี่ย
โอ้ย ยังน่ากลัวน่ากลัวกว่าที่นี่ความรู้สึกนะเพราะมันอยู่หลังเมนด้วย
เนี่ยเราปล่อยเดินทั้งสองคนแล้วเดินลงมาเนี่ย
อืม
แต่ที่นี่ยังผมว่าอย่างว่าก็อย่างว่ามากันหลายคนไง
อ่า
ก็เลยบั่นทอนความกลัวลองปล่อยทิ้งไว้สักคนเดียวไหมล่ะ
วันนี้มาอุ่นใจอุ่นใจ ได้ข่าวว่าคราวที่แล้วยังตกใจไม่หาย
ก็ วันนี้ เราอาจจะทำการบันทึกตั้งกล้องตามมุมต่างๆ ไม่สะดวกมากนักเนอะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องแชมป์ก็จะทำการถ่ายรูปเหมือนเดิมครับถ่ายรูปโดยการเปิดไฟปิดไฟทั้งหมดแล้วใช้ไฟแฟลชรัว
อืม ครับ ครับเผื่ออาจจะติด
เหมือนเดิมนะครับ
เด็กอะไรมาสักอย่างเงี้ยก็ได้ ก็
เข้ามาอีกเดินเข้ามาเดินเข้ามาครับเดินเข้ามา
อ่ะ ครับ
โอเค
ก็สรุปวันนี้เรา เท่าที่ได้เนอะก็ด้วยเวลาจำกัดแล้วก็สถานการณ์
ใช่อีกอย่างมันอยู่ในช่วง สถานการณ์แบบนี้ด้วยไงอืม
ส่วนตัวพี่นะพี่ก็มองว่าก็ เสียดายนะสถานที่ที่เคยเป็นสถานศึกษา
อืม
ถามว่ามีความน่ากลัวไหมก็ด้วยความที่บรรยากาศรอบข้างมากกว่า
ใช่แล้วอีกอย่างอะลักษณะที่เขาทำอ่ะพี่ดูดิตรงเนี้ยเขาก็ทำแบบคล้ายๆวัดเลยเนาะ
และ ตั้งใจทำไว้ให้เลยนะ
อืมทำคล้ายๆวัดเนี่ยแล้วก็
อ่ะ งั้นคลิปนี้
มันละ มันน่ากลัวเพราะมันร้างอ่ะเอาง่ายๆเลยแค่นั้นเองอืม
ถูกปลดปล่อยรกร้างมากกว่า
ครับ
ก็ คลิปนี้ เจ้าของช่องจัดการ
คลิปนี้ก็ นะครับ ใครที่ชอบดูคลิปแนวนี้นะครับก็
ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม
ไม่ขออะไรมากนะครับขอแค่กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมของผมก็จะมีคลิปแนวประมาณนี้แหละครับผมที่จะทำนำเสนอออกมาให้นะครับผม
ถ้าชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ก็คือมาสำรวจสถานที่รกร้างนะครับผม ก็ยังไงก็วันนี้ดึกแล้ว ขอตัวแต่เพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ
แล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่มารับชมและรับฟัง ขอบคุณมากๆครับ